คุณผู้ชมครับ อีกไม่กี่เดือนครับ มันจะมาตามเขาเรียกว่าเป็นเหมือน festival ทุกปี แต่เป็น festival ที่ไม่อยากเจอนั่นก็คือเรื่องของฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้พิกัดพลเมืองครับจะมาคุยเรื่องนี้กันใน อี พี นี้จะมาพูดถึงวิธีการรับมือโดยใช้นวัตกรรมแหละครับ เราอยู่กับมันมาสักพักไม่ต้องกลัวครับ คนไทยเราเก่งและมีนวัตกรรมในการรับมือติดตามเรื่องนี้ในพิกัดพลเมืองหน่อยครับ ที่กรรมการชุมชนบ้านปิงที่เชียงใหม่คุณผู้ชมครับ โดยคุณเจริญชัยตรีธนกิตติครับ ท่านเป็นนักข่าวพลเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ก็พาไปดูกิจกรรมที่ชุมชนบ้านปิงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่เนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกปี แต่ที่นี่เขาไม่ยอมแพ้ครับ เพราะว่าชาวบ้านก็รวมกลุ่มกันทำโครงการพันไม้สู้ฝุ่น ที่เข้ามาเป็นเหมือนฮีโร่ตัวน้อยๆในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านของชาวบ้านที่นั่นครับ
โครงการนี้เป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญของหลายภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาลมหายใจเชียงใหม่ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กลุ่มเขียวสวยหอม ที่เข้ามาเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ และร่วมกันรณรงค์ให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สำคัญค่ะคือการปรับเปลี่ยนมุมมองของชาวบ้าน ให้เห็นว่าไม้ประดับที่เราปลูกกันอยู่แล้วนั้นมีความสำคัญมากกว่าแค่ความสวยงามแต่ยังเป็นอาวุธลับในมือที่ช่วยต่อสู้กับฝุ่นในพื้นที่ได้ค่ะ
ม่วนได้ประโยชน์เยอะมาก เพราะวิธีการที่ผ่านมาบ้านเราก็ปลูกเยอะ แต่มันบ่ถูกต้องตาม ที่อันอาจารย์เมยเพิ่นสอนเนาะ แต่ว่ามาวันนี้เราสามารถไปปรับปรุงแก้ไขไปพัฒนาได้ เพราะว่าต้นไม้บ้านเยอะมาก แล้วก็การปลูกก็ถูกวิธีเราก็มีความสงสัยว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้อะ แล้วมันเนี่ยอย่างน้ำมันถึงเต็มโวยแล้วมันล้นออกมา แล้วก็ต้นไม้ก็เหี่ยว และดอกก็บ่งาม มันเนี่ยอย่างบ่ซื่อ อ่า มันก็คือเฮาเนี่ยไปเลยอ่ะ คืออยากทำยังไงก็ทำอย่า
ต้นไม้คือดูแล้วมันมันสวยงามมันเขียว ดูแล้วมันร่มรื่นเนาะดีกว่าเป็นตึกนะแม่แม่ชอบแม่ชอบต้นไม้แต่ไม่ค่อยชอบตึก เพราะว่าเอาปลูกที่ไหนก็ดูมันสดชื่นอะเนาะมีชีวิตชีวา แล้วก็มันฟอกอากาศได้ด้วย ดักจับฝุ่นก็ได้ เราได้ความรู้ตรงนี้มาจากสสสที่ว่าอบรมให้ความรู้ ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ไม่เคยรู้เลยว่า เอ้ามันมีด้วยเหรอต้นไม้ที่สามารถจับฝุ่นได้อืม พอมันมีก็เลยว่าอืมเราต้องหามาปลูกบ้านเราบ้างละเงี้ยกลายเป็นพื้นที่สีเขียวไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในชุมชน ค่ะ ชาวบ้านชอบชอบมากต้นไม้
โดยประเภทของต้นไม้ที่ช่วยรับมือกับมลพิษแบ่งออกเป็นสองระดับค่ะ คือต้นไม้ที่มีใบเงางาม และต้นไม้ที่มีใบเป็นขน มีคุณสมบัติในการดูดซับมลภาวะได้เป็นอย่างดี พันไม้เด่นๆที่ถูกแนะนำให้ปลูกมีหลากหลายพันธุ์ค่ะ เช่นพลูด่างทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพลูหูช้างหรือราชินีสีทอง ซึ่งมีใบใหญ่หนาและเป็นเงา ช่วยดูดซับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า และคัดกรองฝุ่นได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้การปลูกต้นไม้ในเมืองยังทำให้ตึกดูสวยงาม ลดการสะท้อนของแสงได้ต้นไม้เหล่านี้เปรียบเสมือนกับเฟอร์นิเจอร์ประดับเมืองที่มีราคาถูกที่สุดเลยทีเดียวค่ะ
อืมเอาละครับก็เห็น
ความรู้ที่อยู่ใกล้ตัวชาวบ้านเอง จริงชาวบ้านอยู่กับต้นไม้พันไม้อยู่แล้วแหละ แล้วเขาก็รู้คุณสมบัติ ส่วนใหญ่ชาวบ้านในเมืองก็ปลูกเป็นไม้ประดับ เราก็มาให้ความหมายเพิ่มว่านอกจากไม้ประดับเป็นไม้ประดับได้แล้วเนี่ย มันก็ช่วยกรองฝุ่นได้ด้วย ลดมลพิษได้ด้วยเนาะ ไม้หลายต้นมีคุณสมบัติในการลดมลพิษในอากาศได้เลยเนาะ ชาวบ้านก็ก็จะได้ความ ความรู้มากขึ้นเนาะ ความรู้มากขึ้น แล้วก็ช่วยกันปลูกมากขึ้นด้วย เพราะว่าคนคนในเมืองบางทีเขาก็รู้สึกว่าตึกเยอะอะไรเงี้ย แต่ต้นไม้บางชนิดก็อยู่กับตึกได้นะคะ แล้วมันช่วยความลดความกระด้างของตึกด้วย ช่วยลดการสะท้อนของแสงได้ด้วยนะคะ คือคือต้นไม้มันมีประโยชน์ มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับเมืองที่ราคาถูกที่สุดนะคะ แล้วก็สนุก ปลูกก็สนุกดูแลก็สนุกเนาะ เกิดประโยชน์ทุกอย่างเลย นี้ในในมิติของชุมชนเนี่ยด้วยความที่ชุมชนบ้านปิงเนี่ยเขามีศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วเนาะ ศูนย์เรียนรู้เนี่ย ก็น่าจะเป็นพื้นที่เนาะให้คนได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้พันไม้สู้ฝุ่น แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะขยับขยายเป็นการเรียนรู้เรื่องเกษตรในเมืองอะไรกันว่ากันไปในลำดับต่อไปค่ะ
ซึ่งการรณรงค์ให้เกิดการปลูกต้นไม้มากขึ้นนอกจากช่วยลด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ยังเพิ่มพื้นที่สีเขียวไปด้วยในตัว กิจกรรมที่เกิดขึ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านปิงค่ะ ที่ก่อตั้งโดยคนในชุมชน ในอนาคตเขาก็วางแผนจะขยายไปยังชุมชนอื่นๆในเขตเมืองด้วยเหมือนกันค่ะ
และนี่ก็คือตัวอย่างเรื่องราวครับที่ถูกนำเสนอผ่านสายตาของพลเมือง อย่าปล่อยให้เรื่องราวสำคัญรอบตัวคุณหายไปครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการบอกเล่าเรื่องราวท้องถิ่น เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Csite ThaiPBS แล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวของคุณให้คนทั้งประเทศได้รับชมกันไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามากันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ